ผมกับน้อง ก็ได้ทำการปรึกษากันคุยกันนะครับผมว่า จะซื้อ ของสิ่งนี้นะครับผมให้แม่นะครับ ซึ่งเป็นของขวัญนะครับผม ก็เป็นของขวัญเนื่องในโอกาสวันอยากให้แหละ <laughs> นะครับ ผมก็ได้ขี่รถออกมาเอาคนเดียวนะครับผมซึ่งน้องผมก็รออยู่ที่บ้านนะครับ แล้วแม่ก็ไม่รู้นะครับผมว่าผมออกมาเอาอะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้บอกผมหยิบมอไซค์มา แล้วก็ขี่ออกมาเลยนะครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าว วันนี้นะครับผมทุกคนผมจะ ซื้อของขวัญมาเซอร์ไพรส์แม่นะครับผมซึ่ง อ่า ก็ไม่ได้เป็นเนื่องในวันโอกาสอะไรหรอกนะครับ ซึ่งก็อยากแบบซื้อให้ ซึ่งผมกับน้อง ก็ได้ทำการปรึกษากันคุยกันนะครับผมว่า จะซื้อ ของสิ่งนี้นะครับผมให้แม่นะครับ ซึ่งเป็นของขวัญนะครับผม ก็เป็นของขวัญเนื่องในโอกาสวันอยากให้แหละ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่า ไอของสิ่งเนี้ยที่ผมจะให้นะครับผมมันคืออะไรนะครับผมก็ตอนเนี้ยผมไปเอาของมาแล้ว ก็แพ็คใส่กล่องมาอย่างดีนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะ ไปแกะพร้อมกันนะครับ ตอนที่ยื่นให้แม่เลยนะครับผม ผมก็ได้ขี่รถออกมาเอาคนเดียวนะครับผมซึ่งน้องผม ก็รออยู่ที่บ้านนะครับ แล้วแม่ก็ไม่รู้นะครับผมว่าผมออกมาเอาอะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้บอกผมหยิบมอไซค์มา แล้วก็ขี่ออกมาเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะขี่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ขี่เข้าไปเฉยๆเลยแบบ แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกแม่มานะครับผมแล้วให้น้องเป็นคนเอาให้นะครับผมบอกว่า อ่า มีอะไรมาให้นะครับผมแล้วก็ให้แกะดูแล้วก็จะมาลุ้นกันว่า ข้างในนี้นะครับผมข้างในกล่องนี้มันคืออะไรนะครับ มาลุ้นกันว่าผมกับน้องจะซื้ออะไรให้แม่กันนะครับผมโอเคไป
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้ ผมก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะครับ แต่เสียงเบาๆนี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาให้น้องผมนะครับ เอาเป็นคนไปให้นะครับ โอเค ไปเริ่มแผนการกัน
แม่ แม่ เนี่ยเลย มานี่หน่อย ซื้ออะไรมาให้นี่ เอาดูดิ โอ้โห อย่าเขย่าแรงนะ
เดี๋ยวมันป้งนะ
เออ อย่าเขย่าเอออย่าเขย่าแรงนะ
เขย่ามันป้งนะ
อ่ะ
บ้งเลยอะ
อ่ะ ให้แกะ ดีๆนะ
โอ้มีแกะเลยนะแมง
เอางี้
อุ้ยระเบิด
ไม่ระวังไปถูกแตกนะ มันตึ้งขึ้นมา
แม่มันแตกมันแตกได้นะ
เซอร์ไพรส์แม่แล
ใช่เซอร์ไพรส์แม่แล้ว
้ ว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไหนดูซิอะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไร
ขนลุกเลยอ่ะ
อะไร อะไร
แกะแกะแกะ
อันนี้น้องดาวพี่แพรพี่จ้ำพี่เต้ซื้อให้แม่นะ
ขนลุก โอ
เท่าไหร่บอกด้วย
้
เราจะไม่บอกราคาได้ไหม ถึงมันจะไม่แพงแต่ก็นะ มันจะไม่แพงมากแต่มันก็แพงอยู่
พูดเหมือนเรา
แต่
ค่อยๆแกะนะ
หนึ่งแสนเท่าไหร่
อย่ามือสั่น
หนึ่งแสนสี่หรือหนึ่งแสนห้า
เครื่องนี้แสนเจ็ด
แสนเจ็ด
แค่นี้เครื่องเครื่องนี้แสนเจ็ด
โอ้ไอโฟนด้วย โอ้โห
อ่ะแกะมันต้องแกะตรงไหนละทีนี้อ่ะเดี๋ยวลองดาวดูให้อันนี้แกะตรงนี้
เยี่ยมเลย
บอกแล้วนะว่าอย่าน้อยใจนะพ่อน่ะ
โอ้ย
อ่ะ แกะเองเปิดเอง
เจ๋ไม่เป็นน่ะ
อ่ะอ่ะอย่างนี้ เอาไม่ใช่สิ อ่ะดึงอย่างนี้
โอ
นี่
โอ้ย
สวย
้ยสวยอ่ะ
โอ้ย
ไม่แกะกล่องเลยนะทุกคน
โอ้ย
โอ้ยสวยอ่ะ
นี่
นี่สิบเอ็ดที่บอก
ย
ของพ่ออะไรอ่ะของพ่อใช้อะไร
ของพ่อเดี๋ยวรี <laughs> เดี๋ยวของพ่อรี
ไอโฟน
นี่นะทุกคน ก็
แมงวันไข่แล้วมั้ง
ไอโฟน สิบเอ็ด นะครับผม
โอ้ย
อาจจะราคาไม่แพงมากนะครับ แต่ก็
เหงื่อแตกเลย
<laughs> ซื้อให้นะครับ
ไอ
นี่ทุกคนทุกคนดูดูดูโอ้โห
ไอไอโม่มันจะกินแม่น้ำเนื้อเนี่ย
ดีใจไหม
ดีใจมากๆ
ดีใจมากว้า
แม่รู้ไหมน้องดาวอ่ะคุยกับพี่ว่า ซื้อโทรศัพท์ให้แม่กันไหม น้องดาวเป็นคนหาแนวร่วมนะ <laughs> แม่บอกน้องดาวว่า ไอโฟน หกจะพังใช่ไหม
ใช่
เออ ก็นี่แหละก็เลยหาแนวร่วม ก็เลยซื้อมาให้
สวยมาก
กลัวจะส่งไม่ทันจะตายตามขนส่ง
อืม
ที่เดินเดินไปเดินไปเดินมาโทรคุยโทรคุยด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงนะครับที่กลัวไม่ทันเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับกรุงเทพแต่เช้านะครับผมซึ่งมาซึ่งกลับมาบ้านเนี่ยแค่วันเดียวนะครับก็ แบบลุ้นกันนะครับผมว่ากลัวมันจะไม่ถึงวันนี้ไงถ้าเกิดถึงพรุ่งนี้ปุ๊บนี่จบเลยนะครับเพราะว่าเราจะกลับกรุงเทพกันแล้ว ก็สรุปก็ทันนะครับผมโอเคลองเปิดเครื่องดูลองเปิดเครื่องดู
ไหนลองเปิดเครื่องดูเอาเปิดสินี่อันนี้ เคสสายชาร์จอะไรมีให้แล้ว แต่ว่าไม่มีฟิล์มลืมซื้อฟิล์มมาให้ ใส่แบบนี้ไปก่อน
นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ใหม่ๆเลยนะทุกคน
อะไรอ่ะ
นี่สายชาร์จ หูฟังเอ้ยไม่ใช่นะอ๋อ
ไม่ใช่หูฟังไม่มี มีแค่สายมาอย่างเดียว
เออ อ๋อ เออ ลืมลืมลืม
มีที่จิ้มซิมปกติ
เพราะว่า สมัยนี้เขาไม่มีอะไรแถมมากมายนะครับสำหรับ
ติดแล้วจ้า
แอปนี้ นี่
ทีนี้ก็จะยกหน้าที่ให้คุณพี่ทำการย้ายข้อมูลนะคะ เพราะว่า <laughs> น้องย้ายไม่เป็น ส่งมอบหน้าที่ต่อไปให้พี่ชายได้เลยค่ะ
อ่าจ้า
ก็ นี่นะครับ อ่ามัน
จบคลิปนี้
มันอาจจะไม่แพงเท่าไหร่ แต่มันก็แพงอยู่นะ <laughs> นะครับ ก็ รวมตังกันซื้อนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ซื้อ ไม่ใช่ซื้อสดด้วยนะ ผ่อนเอาด้วยนะทุกคน
ผ่อน
โอเค ก็เดี๋ยว
ยอมยอมเป็นหนี้เพื่อแม่เนาะ
อ่า เดี๋ยวจะย้ายจากข้อมูลจากเครื่องเก่านะครับผม มาใส่เครื่องนี้ให้แม่นะครับผม ก็เครื่องเก่าจะเป็นหกพัด
ไอหกธรรมดา
อ๋อ ไอ หก ธรรมดานะครับผม ก็ใช้มานานแล้ว ก็เลยอันนี้เป็นสิบเอ็ดนะครับผม
นี่
นี่ไง
นี่จ้า
นี่ อันนี้หน้าตาของเครื่องเก่านะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ เพราะว่ามันก็นานแล้ว หลายปีแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยว เราจะทำการย้ายข้อมูลกันนะครับผม ทุกคน ตอนนี้ก็ได้ทำการย้ายข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม ส่วนอีเครื่องเก่านะครับ ก็ น่าจะเป็นของพ่อต่อนะครับผม <laughs> ซึ่งเครื่องนี้เป็นของแม่แล้ว เครื่องเก่าก็ต้องเป็นของพ่อตามสเต็ปนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ พามาดูการซื้อของขวัญให้แม่นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ผมดีใจมากเลยนะครับผมที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ อยากให้ผมทำคลิปวิดีโออะไรก็ คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ทำไมหน้าเขาทำไมนะ